ในกรุงเทพมหานครมักมีอพาร์ตเมนต์เก่าหลายแห่งที่ถูกทิ้งร้าง ดูทรุดโทรมจนไม่มีใครอยากเข้าไปพักอาศัย แต่สำหรับแป้ง หญิงสาววัย 26 ปีที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ ที่ราคาถูกเป็นพิเศษ แม้จะดูเก่าแต่ก็พออยู่ได้ อีกทั้งแถวอพาร์ตเมนต์นี้ก็เงียบสงบ และอยู่ใกล้กับที่ทำงานของเธอ ถึงแม้ตัวอาคารจะดูเก่าแก่ไปหน่อยแต่แป้งไม่สนใจมากนัก ห้องของแป้งตั้งอยู่ที่ชั้น 7 ของอพาร์ตเมนต์ ซึ่งทั้งชั้นนั้นมีเพียงไม่กี่ห้องที่ยังมีคนอาศัยอยู่ ห้องข้างๆเธอคือห้องหมายเลข 707 ซึ่งเธอสังเกตว่าประตูถูกล็อกไว้เสมอและไม่มีใครเข้าออก อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ทำให้แป้งรู้สึกไม่สบายใจก็คือ เสียงที่เธอได้ยินในตอนกลางคืน คืนแรกที่แป้งย้ายเข้ามาเธอได้ยินเสียงบางอย่างจากห้อง 707 เสียงนั้นเบาแต่ฟังเหมือนเสียงขูดหรือเคาะที่ผนัง ระหว่างห้องของเธอกับห้องนั้น แป้งไม่ได้ใส่ใจมากนัก เพราะคิดว่าอาจเป็นเพียงเสียงท่อประปาหรือเสียงจากระบบไฟฟ้าในอาคารเก่า แต่คืนต่อมาเสียงแปลกๆกลับดังขึ้นอีก คราวนี้มันไม่ใช่แค่เสียงขูดหรือเคาะเบาๆ แต่กลับเป็นเสียงที่ชัดเจนขึ้น มันเป็นเสียงกรีดร้องของผู้หญิง แป้งสะดุ้งตื่นจากการนอนกลางดึก เสียงนั้นดังมาจากห้องข้างๆ เธอหันไปมองนาฬิกาที่โต๊ะข้างเตียง ซึ่งเป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งพอดี เธอลุกขึ้นจากเตียงและเดินไปแนบหูฟังที่ผนัง เสียงกรีดร้องยังคงดังอยู่ มันเป็นเสียงที่ฟังแล้วทำให้รู้สึกใจสั่น หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรง แต่เมื่อเธอตัดสินใจเปิดประตูและออกไปดูข้างนอก ทั้งชั้นกลับเงียบสงบ ไม่มีวี่แววของใครอยู่ในห้องข้างๆเลย ประตูของห้อง 707 ยังคงถูกล็อกสนิท และไม่มีแสงไฟจากด้านใน แป้งกลับเข้าไปในห้องของเธอ พยายามบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นแค่ภาพหลอนหรือเสียงจากห้องอื่นๆ ที่เธอได้ยินผ่านผนังบางๆของอพาร์ตเมนต์เก่า แต่ความสงสัยในใจของเธอก็ไม่สามารถสงบลงได้ เธอเริ่มตั้งคำถามว่าใครเป็นคนอาศัยอยู่ในห้อง 707 หรือบางทีอาจจะไม่มีใครอาศัยอยู่ที่นั่นเลย ในวันถัดมาแป้งตัดสินใจสอบถามกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์เกี่ยวกับห้อง 707 เมื่อเธอถามถึงห้องนั้น เจ้าของทำหน้าตาแปลกใจ และตอบอย่างรวดเร็วว่า ห้องนั้นไม่มีใครเช่าอยู่มานานแล้ว ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้นเลย คำตอบของเจ้าของทำให้แป้งรู้สึกเย็นวูบไปทั้งตัว เธอยืนยันว่าตัวเองได้ยินเสียงจากห้องนั้น แต่เจ้าของกลับพูดต่อว่า มันเป็นห้องที่ปิดตายมาตั้งแต่เกิดเรื่อง ไม่มีใครกล้าเช่าเลย แป้งเริ่มอยากรู้ว่า เรื่องที่เจ้าของพูดถึงคือเรื่องอะไร เธอพยายามซักถามเพิ่มเติม แต่เจ้าของดูเหมือนจะไม่ต้องการพูดถึงเรื่องนี้ เพียงแค่บอกว่าเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นในห้องนั้นเมื่อหลายปีก่อน และคนที่เคยอาศัยอยู่ในห้องนั้นได้เสียชีวิตอย่างโหดร้าย ข้อมูลที่เธอได้ทำให้แป้งรู้สึกไม่สบายใจ เธอเริ่มสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้อง 707 และพบว่ามีข่าวเกี่ยวกับการฆาตกรรมผู้หญิงคนหนึ่งในห้องนั้นเมื่อประมาณ 5 ปีก่อน ผู้หญิงคนนั้นชื่อเมย์ เธอถูกพบเป็นศพในสภาพที่น่าสยดสยองภายในห้อง 707 ซึ่งขณะนั้นยังไม่มีการจับกุมใครในคดีนี้เลย คดีของเธอถูกทิ้งค้างและไม่มีใครสืบสวนต่อ ทุกครั้งที่อ่านเรื่องราวเกี่ยวกับคดีนี้ แป้งเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างเชื่อมโยงกัน เธอเริ่มคิดว่าเสียงกรีดร้องที่เธอได้ยินนั้นอาจเป็นเสียงของเมย์ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในห้อง วิญญาณของเธออาจพยายามบอกอะไรบางอย่าง คืนนั้นแป้งตัดสินใจจะลองฟังเสียงจากห้อง 707 อีกครั้ง เมื่อเวลาล่วงเลยไปจนถึงเที่ยงคืนครึ่ง เสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น คราวนี้มันชัดเจนมาก มันฟังเหมือนเสียงของคนที่ถูกทรมาน เธอตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจในทันที แต่เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง พวกเขาไม่พบอะไรนอกจากห้องที่ถูกล็อกอยู่ วันต่อมา แป้งยังคงรู้สึกค้างคาใจ เธอไม่อยากปล่อยให้คดีนี้เป็นแค่ความลึกลับที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง เธอตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากนัท เพื่อนสนิทที่เป็นนักข่าว นัทสนใจเรื่องราวที่แป้งเล่า และเขาตัดสินใจที่จะช่วยแป้งสืบหาความจริงเกี่ยวกับการตายของเมย์ พวกเขาสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเมย์และพบว่า ก่อนที่เธอจะเสียชีวิต เธอเคยมีปัญหากับแฟนหนุ่มที่มีประวัติอารมณ์รุนแรง และยังเคยมีข้อพิพาทกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับเรื่องเงิน นัทเชื่อว่าอาจมีเบาะแสเพิ่มเติมที่ซ่อนอยู่ในห้อง 707 แต่พวกเขาไม่สามารถเข้าไปในห้องได้เนื่องจากมันถูกล็อกอย่างแน่นหนา ในคืนถัดมาแป้งและนัทตัดสินใจเฝ้าฟังเสียงจากห้องข้างๆอีกครั้ง ทั้งคู่ได้ยินเสียงกรีดร้องเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้กลับมีเสียงกระซิบแผ่วเบาตามมาหลังจากเสียงกรีดร้องจบลง เสียงนั้นพูดเพียงคำเดียวว่า เปิดประตู นัทและแป้งรู้ว่านี่คือคำใบ้ที่พวกเขาต้องตามหา พวกเขาตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อพาร์ตเมนต์เพื่อเปิดประตูห้อง 707 เมื่อประตูถูกเปิดออก ภายในห้องนั้นกลับเต็มไปด้วยฝุ่นหนา แต่ที่น่าตกใจก็คือ พวกเขาพบกับสมุดบันทึกเล่มหนึ่งถูกทิ้งไว้บนโต๊ะในห้อง สมุดนั้นเป็นของเมย์ บันทึกนั้นบรรยายถึงความกลัวที่เธอเผชิญในช่วงสุดท้ายของชีวิต เธอเขียนถึงการถูกตามติดจากแฟนหนุ่มที่มีอารมณ์รุนแรง และความกลัวว่าตนเองจะถูกฆ่าหากพยายามหนีไปจากเขา เบาะแสนี้นำพวกเขาไปสู่การจับกุมแฟนหนุ่มของเมย์ ซึ่งในที่สุดก็ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุฆาตกรรม วิญญาณของเมย์ได้รับความยุติธรรม และเสียงกรีดร้องจากห้อง 707 ก็หายไป แม้เรื่องราวทั้งหมดจะจบลง แต่ทุกครั้งที่แป้งเดินผ่านห้อง 707 เธอยังรู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงอยู่ในนั้น ราวกับว่าวิญญาณของเมย์ยังคงเฝ้าดูจากอีกฟากหนึ่งของประตู ค่ำคืนหนึ่งในช่วงปลายเดือนธันวาคม กวางหญิงสาววัย 24 ปีเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ ได้ไปร่วมงานปาร์ตี้รวมกลุ่มเพื่อนเก่าจากมหาวิทยาลัย งานจัดขึ้นที่บ้านพักตากอากาศของคิม เพื่อนสนิทที่เพิ่งจะซื้อบ้านพักสุดหรูริมทะเลเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จในการทำงาน บ้านพักตั้งอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง เป็นสถานที่เงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อนสุดสัปดาห์ ในงานคืนนั้นทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น บรรยากาศสนุกสนานเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและบทสนทนาเก่าๆ ที่เพื่อนๆต่างหยิบยกมาพูดถึง กวางรู้สึกดีใจที่ได้กลับมาเจอกับเพื่อนกลุ่มนี้อีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน ช่วงท้ายของงานปาร์ตี้ ทุกคนต่างจับกล้องถ่ายรูปกันเพื่อเก็บความทรงจำ ก่อนที่จะแยกย้ายกลับบ้าน กวางกับเพื่อนๆหลายคนยืนโพสท่าถ่ายรูปด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุข คิมซึ่งเป็นเจ้าภาพงานเป็นคนถ่ายภาพให้ โดยใช้กล้องดิจิตอลตัวใหม่ที่เขาซื้อมาเพื่อโอกาสพิเศษนี้ หลังจากงานเลี้ยงจบลง เพื่อนๆทุกคนก็แยกย้ายกลับไปยังห้องพักของตนเอง บ้านพักนั้นมีห้องพักหลายห้อง เพียงพอสำหรับคนที่จะค้างคืนได้อย่างสบาย กวางกลับมาที่ห้องของตัวเองขณะที่เธอกำลังเตรียมตัวนอน เธอได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่ประตู กวางเปิดหน่อย เสียงของคิมดังมาจากด้านนอก กวางจึงเปิดประตูและเห็นคิมยืนอยู่ตรงหน้า ใบหน้าของเขาดูตึงเครียดอย่างเห็นได้ชัด มีอะไรเหรอ กวางถามด้วยความสงสัย คิมตอบด้วยเสียงสั่นเครือว่า เธอต้องมาดูรูปที่ถ่ายในงานปาร์ตี้ มันมีอะไรแปลกๆอยู่ในรูป คิมพากวางไปที่ห้องนั่งเล่นซึ่งเพื่อนๆบางคนยังนั่งอยู่ด้วยกันและกำลังดูภาพถ่ายจากกล้องบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ ทุกคนในห้องมีสีหน้าที่ตึงเครียดเหมือนกัน เมื่อกวางมองไปที่หน้าจอ เธอเห็นภาพถ่ายที่คิมเพิ่งถ่ายไปในคืนนั้น แต่มีบางอย่างผิดปกติอย่างชัดเจน ในทุกภาพมีเงาของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่มุมของภาพ ผู้หญิงคนนั้นมีใบหน้าซีดขาว ผมยาวปิดหน้า สวมเสื้อผ้าสีดำเก่าๆ ไม่มีใครรู้ว่าเธอคือใคร และที่น่ากลัวคือ ในบางภาพ เธอยืนอยู่ใกล้กับคนในภาพราวกับเธอเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนั้น กวางไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงคนนั้นถึงเข้ามาอยู่ในภาพนี้ได้ และเธอเป็นใคร ทำไมจึงปรากฏตัวในทุกภาพ ทั้งที่กวางจำได้ดีว่า ไม่มีใครหน้าตาแบบนั้นในงานปาร์ตี้นี้เลย เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มที่ชื่อว่าเมย์พูดขึ้นมา พวกเธอจำไม่ได้หรอ ที่นี่เคยมีเรื่องเล่าลือเกี่ยวกับผู้หญิงที่ตายในบ้านพักหลังนี้เมื่อหลายปีก่อน ทุกคนในห้องต่างเงียบ เมื่อเมย์เล่าถึงเรื่องลึกลับที่เคยเกิดขึ้นที่นี่ เธอบอกว่าบ้านพักหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวหนึ่ง แต่เกิดอุบัติเหตุขึ้น ผู้หญิงคนหนึ่งในครอบครัวนั้นถูกพบเป็นศพอยู่ในห้องใต้หลังคา ไม่มีใครรู้ว่าเธอตายได้อย่างไรหรือใครเป็นคนฆ่า แต่หลังจากนั้น บ้านหลังนี้ก็ถูกทิ้งร้างเป็นเวลาหลายปีก่อนที่คิมจะมาซื้อต่อ คิมยืนยันว่าเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนตอนที่จะซื้อบ้าน และเมย์ก็อธิบายว่าเรื่องนี้เป็นแค่ข่าวลือที่เล่าต่อกันมา อย่างไรก็ตามภาพถ่ายที่มีเงาประหลาดของผู้หญิงคนนั้นทำให้ทุกคนในห้องเริ่มหวาดกลัว คืนต่อมาทุกคนพยายามเข้านอนโดยไม่คิดถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น แต่กวางไม่สามารถหลับลงได้ ความคิดเกี่ยวกับภาพถ่ายนั้น และเรื่องราวของผู้หญิงที่ตายในบ้านนี้วนเวียนอยู่ในหัวของเธอ เวลาล่วงเลยเข้าสู่ช่วงตีสอง กวางตื่นขึ้นมากลางดึก เมื่อได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องใต้หลังคา มันเป็นเสียงของบางอย่างที่เคลื่อนไหวเบาๆ ราวกับมีคนเดินอยู่บนพื้นไม้เก่าๆของห้องใต้หลังคานั้น หัวใจของกวางเต้นแรง เธอพยายามเพิกเฉยต่อเสียงนั้น และบอกตัวเองว่ามันอาจเป็นแค่เสียงลมพัด หรือเสียงของบ้านที่เก่าแล้ว แต่เสียงนั้นยังคงดังต่อเนื่อง เหมือนมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนที่อยู่เหนือห้องของเธอ ในที่สุด กวางก็ตัดสินใจจะไปดู เธอลุกออกจากเตียงและเดินไปที่ทางขึ้นห้อง ห้องใต้หลังคาที่อยู่ใกล้กับห้องนอนของเธอ มีบันไดไม้เก่าๆ ส่งเสียงกรอบแกรบทุกครั้งที่เธอก้าวขึ้นไป เมื่อเธอเปิดประตูห้องใต้หลังคา กลิ่นอับและฝุ่นลอยมาแตะจมูก แสงจากไฟฉายที่เธอถืออยู่ทำให้ห้องนั้นดูน่ากลัวยิ่งขึ้น ในมุมหนึ่งของห้อง กวางเห็นเงาบางอย่างที่ดูคล้ายกับผู้หญิง เธอยืนอยู่ที่มุมห้อง หันหลังให้กับกวาง ร่างนั้นนิ่งสนิท กวางแทบหยุดหายใจ แต่เธอไม่กล้าก้าวเข้าไปใกล้ ก่อนที่เธอจะตัดสินใจหันหลังกลับ ร่างของผู้หญิงคนนั้นก็หันมาหาเธอ ใบหน้าของเขาซีดขาวดวงตาแดงก่ำ ทันใดนั้นแสงจากไฟฉายก็ดับลง กวางกรีดร้องและรีบวิ่งกลับลงมาที่ห้องนอนของเธอ หัวใจเต้นรัวด้วยความกลัว เธอรีบปิดประตูและนั่งอยู่บนเตียงอย่างหวาดกลัว ในเช้าวันต่อมากวางเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ให้เพื่อนๆฟัง แต่ทุกคนต่างบอกว่าไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลยในคืนนั้น คิมพยายามบอกว่าอาจเป็นแค่ภาพหลอนหรือความเครียดจากเรื่องในภาพถ่าย แต่กวางรู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่ภาพหลอน เธอได้เห็นบางอย่างในห้องใต้หลังคา และมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลือ วิญญาณของผู้หญิงที่ตายไปยังคงอยู่ที่นี่ และเธอก็พยายามจะบอกอะไรบางอย่าง หลังจากกลับถึงบ้าน กวางเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผู้หญิงที่ตายในบ้านพักนั้น เธอพบว่าผู้หญิงคนนั้นชื่อว่าพิมพ์ และเธอตายอย่างลึกลับในคืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน ขณะที่ครอบครัวของเธอไม่มีใครอยู่ที่บ้าน คดีของพิมพ์ไม่เคยได้รับการไขปริศนา ไม่มีใครรู้ว่าเธอตายได้อย่างไรหรือใครเป็นคนลงมือฆ่า แต่เมื่อกวางดูรูปถ่ายของพิมพ์ในข่าวเก่าๆ ใบหน้าของเธอตรงกับเงาของผู้หญิงที่ปรากฏในภาพถ่ายที่งานปาร์ตี้ ทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงกัน กวางตระหนักว่าพิมพ์อาจถูกฆาตกรรมและวิญญาณของเธอยังคงพยายามหาทางเปิดเผยความจริง กวางตัดสินใจส่งภาพถ่ายที่มีเงาของพิมพ์ไปให้ตำรวจเพื่อเริ่มการสอบสวนใหม่ และในที่สุด คดีของพิมพ์ก็ได้รับการเปิดเผย แฟนเก่าของเธอที่มีปัญหาความรักและความแค้น เป็นผู้อยู่เบื้องหลังการตายของพิมพ์ ในที่สุดวิญญาณของพิมพ์ก็ได้รับความยุติธรรม และเงาของเธอไม่ปรากฏในภาพถ่ายอีกต่อไป ในค่ำคืนอันเงียบสงัด มายหญิงสาววัย 27 ปีที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายกับงานออฟฟิศที่เธอทำมาตลอดหลายปี เธอมีชีวิตที่ดูปกติเหมือนคนทั่วไป แต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตของเธอเริ่มเปลี่ยนไปคือความฝันที่น่ากลัวซึ่งเธอเริ่มฝันบ่อยขึ้น ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา มายเริ่มฝันเห็นเหตุการณ์ที่แปลกและน่ากลัวซ้ำๆทุกคืน ความฝันนั้นเกิดขึ้นในห้องเล็กๆที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ห้องนั้นมีบรรยากาศที่เย็น ผนังของห้องทำจากอิฐเก่าๆ ที่เหมือนจะมีรอยเปื้อนของอะไรบางอย่างที่เธอไม่กล้ามองใกล้ๆ กลิ่นของห้องนั้นอบอวลด้วยกลิ่นอับชื้นและกลิ่นสนิมจากโลหะ ในฝันมายถูกขังอยู่ในห้องนั้น และทุกครั้งเธอได้ยินเสียงกรีดร้องของผู้หญิงที่ฟังดูน่าสยดสยอง ผู้หญิงคนนั้นร้องไห้และขอความช่วยเหลือ แต่เมื่อเธอพยายามหาที่มาของเสียง เธอกลับพบว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น ทุกครั้งที่เธอตื่นขึ้นมา จะรู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงด้วยความกลัว แต่เธอกลับบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่ฝันร้าย ไม่มีอะไรที่จะกลายเป็นจริงได้ แต่สิ่งที่ทำให้เธอเริ่มวิตกมากขึ้นก็คือ ทุกครั้งที่เธอฝัน ภาพในความฝันกลับชัดเจนมากขึ้น เธอเริ่มจดจำรายละเอียดในห้องนั้นได้มากขึ้น เริ่มรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในกระดูก และเริ่มได้ยินเสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ราวกับเสียงนั้นต้องการจะบอกอะไรบางอย่างกับเธอ ในเช้าวันหนึ่งหลังจากที่เธอตื่นขึ้นจากฝันร้าย ไมค์ตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้ก๊อฟเพื่อนสนิทของเธอฟัง ก๊อฟเป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องลึกลับและจิตวิทยา เขาฟังเรื่องราวของไมค์ด้วยความตั้งใจ ก่อนจะให้คำแนะนำว่ามันอาจเป็นเพียงความเครียดที่สะสมและส่งผลต่อจิตใต้สำนึกของเธอ ก๊อฟแนะนำให้ไมค์ลองหาวิธีผ่อนคลายจิตใจ เช่นการทำสมาธิหรือออกไปเที่ยวพักผ่อน แต่สำหรับไมค์แล้ว มันไม่ใช่แค่ความเครียด เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างในฝันนั้นที่เกี่ยวข้องกับความเป็นจริงอย่างลึกลับ คืนต่อมาไมค์ฝันอีกครั้ง คราวนี้เธอไม่เพียงได้ยินเสียงกรีดร้อง แต่เธอยังเห็นเงาของผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ที่ปลายเตียง สวมชุดสีดำ ผมยาว ใบหน้าดูซูบผอมจนเหมือนโครงกระดูก และเธอยังคงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ไมค์พยายามจะวิ่งหนี แต่ขาของเธอเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เมื่อเธอตื่นขึ้นมาในเช้าวันนั้น เธอพบว่าตัวเองยังคงสั่นกลัว เหงื่อไหลท่วมร่าง เธอรู้สึกเหมือนเธอไม่ได้ฝัน แต่เป็นการเห็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในอดีต ไม่กี่วันถัดมา ไมค์ได้รับโทรศัพท์จากก๊อฟ เขาบอกเธอว่าเจอข่าวบางอย่างที่อาจจะเกี่ยวข้องกับความฝันของเธอ ก๊อฟเล่าว่าเขาได้สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ในอดีตและพบว่า เมื่อ10 ปีก่อน มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้นในบ้านเก่าแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากอพาร์ตเมนต์ที่ไมค์อาศัยอยู่ คดีนั้นเกี่ยวกับผู้หญิงที่ถูกฆาตกรรม และศพของเธอถูกซ่อนอยู่ในห้องเล็กๆที่ไม่มีใครพบมานานหลายปี ไมค์รู้สึกตกใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เธอถามก๊อฟว่าบ้านหลังนั้นอยู่ที่ไหน ก๊อฟบอกที่อยู่ของบ้านนั้น และไมค์ก็รู้สึกหนาวไปทั้งตัว มันเป็นที่อยู่ที่เธอเคยเห็นในฝันอย่างชัดเจน บ้านหลังนั้นคือสถานที่ที่เธอฝันเห็นมาโดยตลอด ความกลัวในใจของไมค์ยิ่งทวีขึ้น เธอตัดสินใจว่าจะต้องไปยังบ้านหลังนั้นเพื่อหาความจริง แม้ว่าเธอจะหวาดกลัว แต่เธอก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างดึงเธอไปที่นั่น ก๊อฟยืนยันว่าจะไปด้วยเพื่อช่วยไขปริศนาที่อยู่ในฝันของไมค์ เมื่อไมค์และก๊อฟมาถึงบ้านหลังนั้น พวกเขาพบว่าบ้านเก่าและถูกทิ้งร้างมาหลายปี สภาพมันทรุดโทรมแต่ทุกอย่างตรงกับสิ่งที่ไมค์เห็นในฝัน เธอเดินไปตามทางเดินที่มืดมิด มองไปรอบๆด้วยความรู้สึกที่คุ้นเคยอย่างประหลาด ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงห้องเล็กๆที่อยู่ปลายทางเดิน ห้องนั้นตรงกับห้องที่ไมค์เห็นในฝันทุกประการ ผนังอิฐที่มีรอยเปื้อน กลิ่นอับชื้นที่อบอวลไปทั่ว ไมค์ตัวสั่นเมื่อเธอก้าวเข้าไปในห้องนั้น เธอรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ปกคลุมอยู่ ขณะที่พวกเขาสำรวจห้องนั้น ก๊อฟสังเกตเห็นบางอย่างบนพื้น มันเป็นรอยเลือดที่จางๆอยู่ในมุมหนึ่งของห้อง เมื่อก๊อฟคุกเข่าลงไปดูใกล้ๆ เขาพบว่าพื้นไม้ในส่วนนั้นสามารถยกขึ้นได้ เมื่อพวกเขายกพื้นไม้ขึ้นพวกเขาก็พบกับสิ่งที่ทำให้ต้องตกใจ มันเป็นโครงกระดูกของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พื้นนั้น โครงกระดูกยังคงสวมใส่เสื้อผ้าที่เปื้อนเลือด เธอถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้าย และถูกทิ้งไว้ที่นี่มานานหลายปี วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในที่นี้ ไม่สามารถจากไปได้จนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย มายรู้ทันทีว่าผู้หญิงในฝันของเธอคือวิญญาณของหญิงที่ถูกฆ่าในคดีนี้ และวิญญาณของเธอกำลังร้องขอความช่วยเหลือ มายรู้สึกว่าตัวเองถูกดึงเข้ามาในเหตุการณ์นี้เพื่อเปิดเผยความจริง และให้วิญญาณของผู้หญิงผู้นี้ได้รับความยุติธรรม หลังจากนั้นมายและกอล์ฟได้แจ้งตำรวจเกี่ยวกับการค้นพบของพวกเขา ตำรวจมาทำการสืบสวนและเริ่มขุดคุ้ยคดีที่ถูกลืมไปนานหลายปี ในที่สุดฆาตกรที่อยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมก็ถูกจับกุม และความจริงก็ได้รับการเปิดเผย วิญญาณของผู้หญิงที่ถูกฆ่าได้รับความสงบสุข และความฝันของไมค์ก็จบลงเช่นกัน หลังจากที่ความจริงถูกเปิดเผย ไมค์ไม่เคยฝันเห็นห้องนั้นอีกเลย แม้ทุกอย่างจะดูเหมือนจบลงด้วยดี แต่ไมค์ยังคงรู้สึกถึงบางอย่างที่ยังหลงเหลืออยู่ในบ้านหลังนั้น ราวกับว่าความฝันของเธอไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญ มันเป็นคำเตือนจากโลกวิญญาณที่นำเธอไปสู่ความจริง